สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ มาเบิ่งพี่น้องนะครับ หลายๆคนอาจจะลืมนะครับว่าสำหรับ มิตซูบิชิ ไทรทันนะครับ มิตซูบิชิ ไทรทันนะครับ เขาล็อกคันเร่งแบบไหนนะครับ เขาล็อกคันเร่งแบบไหน บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องมากดตรงนี้นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับเอากดกดลงตรงนี้นะครับ ตรงมือเขานะครับเนาะกดปุ๊บนะครับ กดปุ๊บแล้วไฟมันจะขึ้นตรงนี้ครับ พี่น้องครับ ขึ้นตรงนี้นะครับพอขึ้นเสร็จแล้วให้เขามากดตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาอยากให้แล่นเก้าสิบเป็นบ่ครับเขาอยากให้แล่นเก้าสิบนะครับเขาก็มากดตรงตัวนี้นะครับ กดลงค้างไว้จักสองวินาทีนะครับ ลองเบิ่งนะครับปึ๊บนะครับครับปล่อยเลยครับไปดีครับ ปล่อยเสร็จเห็นป่ะครับ อ่ารถก็แล่นปกตินะครับเขาก็เอาตีนออกได้ ขอโทษเด้อครับพี่น้องเด้อเอาล็อกแล้วเห็นป่ะครับพี่น้องแล่นรถสีแล่นอยู่เกือบร้อยนึงแล่นอยู่ร้อยนึงนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเลยพี่น้องครับขอโทษด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เห็นป่ะครับ เอาตีนออกเลยครับพี่น้องครับเนี่ยครับ จากคันเร่งนะครับ เอาตีนออกเลยปล่อยให้รถแล่นปกตินะครับ อ่าปล่อยให้รถแล่นแล่นปกติเลยครับแล่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าพี่น้องถ้าพี่น้องอยากเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับเฮากดตรงนี้นะครับ กดบวกขึ้นนะครับนี่กดขึ้นปึ๊กบัดหนึ่งนะครับ เห็นปะรถมันก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ขันอยากเร็วอีกก็กดอีกนะครับ เห็นปะความเร็วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ กดอีกปึ๊บขึ้นอีกนะครับ อ่าคุณนะมันจะเพิ่มขึ้นไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ เอาตีนออกนะครับ พี่น้องเนาะไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าถ่ายพี่น้องอยากที่ยุดนะครับ อยากที่ยุดก็คือนะครับ cancel นะครับปึ๊บเอาใหม่เลยนะครับ อ่าเข้ากด cancel ตรงนี้นะครับ กด cancel ตรงนี้คือเอาใหม่นะครับ โอเคครับพี่น้องครับลังหาคนลืมนะครับ กดปิดรถครับพี่น้องรถมันหลายครับบ่แม่นถนนโล่งครับถ้าถนนโล่งฮะเฮ็ดแบบว่าเมื่อบาทเมื่อสองผู้ใดปวดขานะครับ ผู้ใดปวดขาบ่อยากสิเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะครับ เวลารถโล่งๆอย่างนี้นะครับ อยากสิพักขาเอาขาออกนะครับเนาะก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ ปิดนะครับ ปิดปึ๊บอ่าหาย นี่แหละครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับผู้ผู้บางคนก็อาจจะเฮ็ดเป็นอยู่ครับ แต่ว่าอาจจะหลงหลงลืมๆนะครับหลงลืมวันนี้ก็ใส่เวลารถโล่งๆนะครับถ้าเรียนยาวๆใส่ก็ซอยขาเข้าได้นะครับเนาะบ่ต้องเหยียบคันเร่งบ่ต้องเอาขาเหยียบคันเร่งไว้ตลอดนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ เป็นเอ่อมาเตือนเอามาเตือนความจำเฮานะครับ ลองลองเห็ดเบิงครับ ทบทวนไว้นะครับอย่าลืมทบทวนไว้ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดหัวใจข้างล่างคลิปให้น้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ